มื้อคืนนี้พ่อบ้านเขาเราไปหายามด่างปลาสวายแต่ว่าก็บ่แม่นด่างของเราเด้เป็นด่างของหมู่คนบ้านเดียวกันนี่ล่ะไปเบิ่งกันไปลุ้นกันว่าพ่อบ้านเขาเลยสิได้ปลาสวายจักตัวมื้อนี้แต่ว่าก็คิดว่าสิบ่ได้หลายปานใดดอกว่าเพราะว่าเจ้าของด่างนี่เขาเจ้าพากันไปยามมาแล้วรอบนึงแล้วรอบที่พ่อบ้านเขาเรากำลังสิยามอยู่นี่คือรอบเก็บตกเด้นี่รอบแรกนะเจ้าของด่างเพิ่นพากันมายามเพิ่นว่าได้ประมาณยี่สิบกว่าตัวอุ้ยเว้ามาแล้วยายละสะออนแฮงง่ายแล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกของพ่อบ้านข่อยเด้นี่ที่เราได้มายามด่างปลาสวายใหญ่เราก็รู้สึกเมื่อยเมื่อยสั่นพ่อบ้านก็เราว่าตัวแรกแหกหมานบ่งดูผลพ่อบ้านเขาเราตื่นเต้นคักคือหยังนี่เพราะว่าเราบ่เคยได้ปลาสวายใหญ่แบบนี้จักเทื่อแต่ว่าเจ้าของด่างนี่เพิ่นว่าโอ้ยตัวซ้ำนี่มันบ่ตัวใหญ่ดอกถ้าตัวมันใหญ่อีหลีน่ะเพิ่นว่ายี่สิบกิโลเพิ่นว่าซั่นว่าบัดนี้ก็ไปเบิ่งปลาสวายตัวที่สองที่พ่อบ้านข่อยเรากำลังสิยามขึ้นมาเราก็รู้สึกว่าตัวใหญ่กว่าตัวแรกหลายเติบอยู่เด้เทิงเมื่อยเทิงม่วนเทิงตื่นเต้นว่าซั่นพ่อบ้านเขาเราว่าแต่ว่าให้มาอีกแล้วว่าเราบ่มาแล้วว่าเราปวดแขนกะยามด่างปลาสวายเสร็จได้แล้วบรรยายสิพาไปเบิ่งปลาสวายที่พากันได้มื้อนี้ได้สองตัวแล้วก็มีแต่ตัวใหญ่เป็นตาสอนคือหยังเนี่ยไอ้ปลาสวายสองตัวนี่ยายก็สะออนแล้วแต่ว่าเจ้าของด่างนี่เขาเจ้าพากันได้ยี่สิบกว่าตัวอุ้ยเว้ามาแล้วยายละสะออนนำเขาเจ้าแฮงง่ายบัดนี้ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าพ่อบ้านเขาเราก็ไปหายามด่างยามรอบของเราคือเก่าแล้วแต่ว่ายายนี่บ่ได้ไปนำเราเด้มื้อนี้เราก็รู้สึกว่าได้หลายกว่าทุกมื้อพร้อมเด้มื้อนี้เพราะว่ายายนี่บ่ได้ไปนำเราพ่อบ้านก็เลยว่ามื้อใดก็ซาแต่เจ้าบ่ได้ไปข่อยมานโลดแล้วว่าบัดนี้ยายสิพาไปเบิ่งปลาที่พ่อบ้านเขาเราได้มื้อนี้ได้ฮอดปลานิลใหญ่แล้วปลานิลใหญ่นี่พ่อบ้านเขาเราว่ามันถือกรอบแล้วก็ตัวใหญ่ใหญ่ได้ปลานิลเป็นแต่สะออนคือหยังนี่แต่ว่ายายก็ลืมเอาไปสั่งเบิ่งแต่ว่ามันหนักปานใดแล้วพ่อบ้านข่อยนี่เราว่าประมาณโลกว่าแต่ว่าสิกลัวเท่าใดก็บ่รู้ดอกว่าบัดนี้ยายก็ได้ถามพ่อบ้านว่าเฮาสิเฮ็ดหยังกินเฒ่าบัดนี้พ่อบ้านเขาว่าโอ้ยอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดกินโลดว่าซั่นเราบอกยายสรุปแล้วนี่ยายก็สิเฮ็ดปลานิลนึ่งบักนาวเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกอยากกินแนวส้มๆคือสิมีแฮงแม่ยายว่าคั่วปลานิลไปนึ่งเสร็จได้แล้วบัดยายก็สิมาเฮ็ดน้ำราดแล้ววิธีการเฮ็ดน้ำราดสูตรของยายนี่ก็เฮ็ดง่ายๆเลยเด้เทน้ำกระเทียมดองลงไปใส่ซ้ำได้แล้วบัดยายก็สิเอาผงหนอกผงนัวน้ำปูน้ำปลาแล้วก็สิเอาน้ำตาลลงไปใส่บัดนี้ก็คนให้มันเข้ากันดีๆบัดยายก็สิบีบบักนาวลงไปใส่แล้วบักนาวนี่ยายใส่ประมาณ สี่ห้า หน่วยพุ่นเด้บีบบักนาวลงไปใส่เสร็จได้แล้วบัดยายก็สิเอากระเทียมที่ยายสับไว้ลงไปใส่แล้วก็ตามด้วยบักพริกที่ยายสับไว้ลงไปใส่คือกันแล้วก็คนให้มันเข้ากันดีๆแล้วก็ซีมเบิ่งแซ่บได้แล้วบัดเฮาก็เอาไปราดปลาที่เฮานึ่งไว้ตัวบาดนี่นึ่งปลานิลสุกได้แล้วบัดยายก็สิเอาน้ำราดที่ยายเฮ็ดไว้ลงไปราดแล้วก็เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเด้อพี่น้องจ๋ามึงรู้พุ่นน่ะเว้ามาแล้วนี่ยายกับพ่อบ้านก็บ่ได้พากันเฮ็ดกินโดนแล้วเด้ปลานึ่งบักนาวแบบนี้แล้วก็คิดว่าต้องแซ่บคักเลยล่ะมื้อนี้เพราะว่าบ่ได้พากันกินโดนแล้ว
พี่น้อง มื้อนี้ ปลานิ่นหนึ่งบักนาว ไปยามรอบมื้อเช้านี่ ยามด่างยามรอบมื้อเช้าได้ปลานิ่นใหญ่ตัวหนึ่ง ติดรอบ แม่บ้านเลยเฮ็ด นึ่งมะนาว มันจะแซ่บจะแซ่บพี่น้อง อืม
แซ่บบ่เฒ่า
สมคำล่ำลือ
ว่า
แซ่บ
อืม
เนื้อนุ่มดีดีพี่น้องปลานิ่นนั่นแกง
มันสดนำเลยเนาะ
นึ่งเขื่อน
เอาขึ้นมาใหม่ๆเนาะนึ่งเลย
ไข่กระเทียมตักใส่
เออ